อยากให้อาจารย์ตั้มอธิบายต่ออีกนิดนึงว่าทำไมนโยบายเงินดิจิทัลหมื่นบาทนี้ต้องหวังพึ่ง Blockchain อ่าทำไมไม่ใช้แอปเป๋าตังซึ่งปกติก็เคยเยียวยากันผ่านรูปแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมแอปเป๋าตังนี่มามีบทบาทมากในช่วงโควิดที่ผ่านมาทำไมใช้ตัวนั้นไม่ได้
อืม อืม เอางี้แล้วกันนะครับนี่คือคำถามที่ผมถามตัวเองหลักๆในโพสต์อันนั้นเหมือนกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาบอกจะทำเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจกเงินนี้ถึงมือประชาชนโดยตรงนะเอ่อไม่ผ่านตัวกลางใช่ไหมฮะแล้วก็คนเข้าถึงได้ง่ายนำไปใช้ได้ง่ายอะไรต่ออะไรเนี่ยเรามีโปรเจกต์ที่ไปในเทือกนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแอปเป๋าตังเองหรือแม้กระทั่งโครงการที่มีการแจกเงินทางอ้อมด้วยการใช้ subsidize แบบอย่างเช่นพวกคนละครึ่งเอ่อเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ตรงนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็มาดูอย่างเอ่อตัวอย่างอย่างที่แถลงการณ์ของคุณเผ่าภูมิบอกเอาไว้ว่ามันมีข้อดียังไงทำไมถึงต้องใช้ Blockchain เนี่ย เขาก็เขียนเอาไว้อยู่
อืม
สองสาม อย่างด้วยกันนะฮะอย่างแรกเลยก็คือเขาบอกว่ามันมีเรื่องของ programmability คือความสามารถในการที่จะเขียนโปรแกรมลงไปในเงินได้ อันที่สองเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของความเป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้วกันเขาบอกว่าคือเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมันปลอดภัยมันแฮ็กไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยที่เหลือเป็นเรื่องของการการการชี้แจงในแง่ของสถานะทางกฎหมายของมัน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ คราวนี้เรามาดูที่สองประเด็นนี้ก่อน อันที่หนึ่งคือ
อา
programmability programmability เนี่ยมันไม่ได้เรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่เฉพาะเจาะจงอยู่เฉพาะกับ Blockchain เท่านั้น และอย่างที่บอกคือถ้าคุณเข้าใจ Blockchain มันคือส่วนของ database ส่วนของตัวเงินตัวโทเค็น ไม่ว่าจะเป็นระบบแบบ Bitcoin ที่เขาเรียกว่าเป็น ยู ที เอ็กซ์ โอ หรือว่าจะเป็นระบบแบบ Ethereum ที่เป็นแบบ Account เนี่ยนะฮะมันมีความสามารถในการ programmable อยู่แล้ว แต่ว่าเงินของธนาคารเอง ของรัฐบาลเองของเงินในแอปเป๋าตังเองหรือแม้กระทั่ง True Money เองมันก็มี programmability อยู่แล้วแค่ว่าอาจจะพูดถึงเรื่องของ touch point ที่ต่างกันเช่นเราจะโปรแกรมในส่วนของผู้ทำธุรกรรมหรือเราจะโปรแกรมลงไปในส่วนของตัวเม็ดเงิน
อืม
นะฮะซึ่งปกติแล้วพอเรามาพูดถึง Blockchain เนี่ยส่วนที่มันจะแตกต่างคือเราสามารถโปรแกรมลงไปที่ตัวเม็ดเงินได้แต่ว่าโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมนี้มันทำอะไรได้บ้างเขาโปรแกรมว่ามันมีอายุหกเดือน ใช้ได้ในรัศมีสี่กิโลเมตรหกเดือนเนี่ยจริงๆง่ายนะเราสามารถที่จะแบบว่าตั้ง expiry ตั้ง time lock อะไรต่ออะไรได้ซึ่งคำว่ามีอายุหกเดือนตรงนี้ผมยังสงสัยอยู่แปลว่าหกเดือนไปแลกคืนเป็นเงินบาทได้หรือว่าแลกคืนได้ตลอดเวลาซึ่งสองอันนี้มีความหมายตรงกันข้ามแล้วผมเห็นข้อมูลเนี่ยมายังค่อนข้างขัดแย้งกันอยู่แล้วกันซึ่งเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยที่บอกว่าล็อกรัศมีสี่กิโลเมตรเนี่ย อันเนี้ยมันต้องอาศัยข้อมูลเยอะขึ้นกว่าในระบบบล็อกเชนทั่วไปอ่าถ้าเราพิจารณาอย่างเช่น
อืม
Bitcoin เนี่ย Bitcoin เขาจะไม่มีการบอกว่าใครเป็นใคร address ใครจะ spin up address ขึ้นมาใครจะสร้าง address มาเป็นแค่ตัวเลขตัวเลข random ขึ้นมาอันนึงก็เป็น address ของเราได้แล้วแล้วเราก็มีสิทธิ์ในการเข้ามาอยู่ในระบบนี้ได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตใครแปลว่าอะไรแปลว่าเพื่อแก้ปัญหาข้อนี้ในเชิงของการออกแบบมันต้องมีการให้สมัครหรือว่ามีการทำพูดง่ายๆคือ เค วาย ซี เนาะนะฮะก็คือประชาชนอาจจะได้ตามเลขประจำตัวประชาชนก็ได้ นะฮะทุกคนเขาจะรู้แหละว่ากระเป๋าไหนเป็นของใคร
อืม
ซึ่งพอมันมีแบบนี้เนี่ยแปลว่ามันต้องมีศูนย์กลางในการที่จะ approve และ verify ประชาชนแล้วว่าเป็นประชาชนคนไทยหรือเปล่า อยู่ในภูมิลำเนาใดนะแล้วก็ต้องมี database ที่บันทึกด้วยว่าประชาชนแต่ละคนนั้นเนี่ยตามข้อมูลในในในบัตรประชาชนเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ไหนแล้วก็จะใช้เงินได้ที่ไหนได้บ้าง ตรงนี้สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าในเชิงของการออกแบบมันบังคับว่ามันจำเป็นต้องรวมศูนย์แล้วนี่มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะไปอยู่ในระบบแบบกระจายศูนย์แบบ Blockchain Bitcoin ได้เพราะนั้นมันก็จะเป็น Blockchain รวมศูนย์ซึ่งอย่างที่ผมกลับไปประเด็นแรกที่คุยกับพี่หนุ่ยก็คือว่าถ้ารวมศูนย์แล้วเนี่ยเทคโนโลยี Blockchain มันกลายเป็นภาระมากกว่าประโยชน์ แต่ว่าเราสามารถนำเอาเทคโนโลยีในส่วนของ
อืม
พี เค ไอ เนี่ยไปใช้ผสมกับระบบรวมศูนย์ได้นะฮะเพื่อ automate บางสิ่งบางอย่างให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
อันที่สองเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ Blockchain มีความปลอดภัยสูงสุดนะคุณคุณเผ่าภูมิใช้คำอย่างนั้น Blockchain มีความปลอดภัยสูงสุดเอ่อสามารถ track ได้ตามได้หมดทุกธุรกรรม อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่เสมอไป
อืม
ความปลอดภัยของ Blockchain เอ่อขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นอีกเยอะมากมาย อย่างเช่นความปลอดภัยของ Blockchain ของ Bitcoin ขึ้นอยู่กับอะไร ความปลอดภัยในที่นี้เราก็ต้องตีความด้วยว่าความปลอดภัยแปลว่าอะไร หลักๆ คือจะเป็นความปลอดภัยที่เกิดขึ้นจากการที่คนนอกสามารถเข้ามาแก้ไขบันทึกบัญชีย้อนหลังได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความสามารถในการป้องกันการแก้ไขบัญชีย้อนหลัง ป้องกันการโกงเงินนั่นเองนะฮะ เราจะป้องกันตรงนี้ยังไง Bitcoin ใช้วิธีการป้องกันด้วยการใช้ระบบสิ่งที่เรียกว่า proof of work คือการจะแก้ไขบัญชีเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ แต่ว่าคุณจะต้องมีหลักฐานที่พิสูจน์ว่าคุณได้ทำ work จริงๆ ซึ่ง work ในที่นี้เนี่ยจำเป็นต้องอาศัยกำลังไฟฟ้าและเวลานะฮะซาโตชิ นากาโมโตะเลือกที่จะใช้กำลังไฟฟ้าและเวลาเป็นสิ่งในการพิสูจน์ work เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่มนุษย์โกงไม่ได้ แต่ถ้าเราไปดูโปรเจกต์อื่นๆล่ะ Blockchain อื่นๆที่ใช้ proof of work เหมือนกัน เวลาและพลังงานที่อยู่ข้างในระบบมันน้อยมากฮะแปลว่าอะไร แปลว่าคนที่มีคอมพิวเตอร์ไม่ต้องแรงมากก็ได้ หรือมีฟาร์มเล็กๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขข้อมูลในอดีตเมื่อไหร่ก็ได้ ปลอดภัยไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหมเราไปดูโปรเจกต์ Blockchain เล็กๆ ที่เป็น proof of work เหมือนกันเนี่ยโดนสิ่งที่เขาเรียกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ attack หรือว่า chain reorg ก็คือมีการแก้ไขสมุดบัญชีย้อนหลังนะฮะย้อนหลังทีนึงบางทีเป็นร้อยกว่าบล็อกเนี่ยก็คือแบบพูดง่ายๆคือได้รับธุรกรรมมาแล้วไม่มีทางรู้เลยว่าเงินจะอยู่กับเราหรือเปล่าเพราะมันอาจจะถูกแก้ไขย้อนหลังได้เนี่ยเอ่อเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
ทุก Blockchain นอกเหนือจาก Bitcoin โดนเละเทะเลย แล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งก็อาจจะไปเป็น proof of stake อย่างเช่นที่ Ethereum เป็นอยู่ตอนนี้ ก็จะมีความปลอดภัยจากการโจมตีแบบนั้นมากขึ้น
อืม
แต่ก็จะเสี่ยงว่าคราวนี้มันจะมาใช้ว่าใครมีเงินเยอะที่สุดในระบบ เป็นผู้สามารถกำหนดอดีตได้นะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อวัดกันด้วยเงินสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอสถาบันการเงินเข้ามาร่วมอยู่ในระบบเหล่านี้ แล้วเขามีความสามารถในการผลิตสินเชื่อเพื่อผลิตเงิน แล้วเอาเงินตรงนี้แปลงเป็นโทเค็นเพื่อเป็นอำนาจในระบบเพิ่มขึ้นได้ เขาสามารถที่จะ take control แล้วก็สามารถที่จะเซ็นเซอร์แก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลย้อนหลังได้อำนาจไปรวมอยู่ที่เดียวแล้วนะฮะระบบที่สามเลย ซึ่งผมคิดว่าของรัฐบาลจะใช้แบบนี้คือ proof of authority ก็คือลักษณะที่ว่ามีผู้มีอำนาจในการแก้ไขบัญชี หรือบันทึกบัญชีได้เพียงผู้เดียวคือรัฐบาล ซึ่งจริงๆก็คือ
อืม
ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องใช้ Blockchain แต่แรก แต่สมมติจะใช้แบบนี้ก็กลายเป็นว่า Point of failure จะรวมอยู่ที่เดียว ก็คือถ้าถ้าเซิร์ฟเวอร์รัฐบาลโดนแฮ็กข้อมูลก็ถูกแก้ไขได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ปลอดภัย
อืม
แต่บอกว่าความปลอดภัยอยู่ระดับเดียวกันฮะกับแอปกระเป๋าตังค์เพราะฉะนั้นพอเรามาพิจารณาตรงนี้ที่บอกว่าจะจำเป็นต้องเอา
อา
Blockchain มาใช้เนี่ยผมก็เลยมองว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่ฟังขึ้นเท่าไหร่ในแง่นั้น
อืม